โบแล้วเป็นโพรง
โอ้
ทีนี้เขาเทบางไว้ ลึกหรือเปล่าไม่รู้นะ
นั่นทีนี้แหละ น่าจะไม่ดึงนะ มันโยกได้นะ เนี่ย
ออกไปนู่นเลย
ไม่ใช่
เอาให้หมดเลย อารามเป็นทรายแล้ว วันนี้เราจะมาซ่อมประปารั่ว ประปารั่วใต้พื้นปูนครับ
ไปเอาค้อนง่ายกว่ามั้ง
บางค้อนทุบๆออก
แล้วก็มาขุดเอา
วันนี้มันก็ขึ้นทั้งน้ำจะข้างบน แต่ถ้าพอเปิดปั๊มปั๊บน้ำมันจะไหลซึมไป ลงท่อตรงนู้น
อ๋อครับ
ใช่ไหมมันก็ต้องอยู่ตรงนี้ ทีนี้ เอาตัดอย่างนั้นเหรอ
ไหนดูดิ ลองตัดตัวนี้เลย มีอีกเส้นเดียว
มี
ไปเรื่อยไปดีกว่า
แต่ไม่ลงล่างใช่ไหม
อะไรครับ
ไอ้ท่อมันงอกลับมันไม่ลงล่างใช่ไหม
ครับ
มันมีสามทางนะ เอ๊ะไปไหนวะสงสัย
ตอนแรกอยากรู้ว่าอันล่างไปไหน
ไม่ถ้ามันรู้นะ
พวกนี้มันเห็นหมดแล้วตอนนี้
เอาไฟฉายมาเลยไฟฉายเรา
วันหลังบอยดำซื้อสปอตไลท์
แล้วมันโยกได้ด้วยนะพี่ลองโยก
โยกได้ไหม
ได้ เนี่ย
แล้วมัน
นี่แหละ
แต่ผมแต่เชื่อได้นะว่าเส้นไหนเนี่ยมาจากด้านนอกนะ
ครับ
ใช่ไหม เส้นไหนเนี่ยคือตัวส่งน้ำเลย
ครับ
แต่ไอ้เส้นเนี้ยไม่รู้ว่ามันมีไว้เพื่ออะไร
แต่ต้องลองดู อันนี้ปิดไว้หมดแล้วใช่ไหม
เป็นแล้วเป็น
เอาเลย
เดี๋ยวนี้มันตัดง่ายขนาดนี้เด้อ ฮะ เมื่อก่อนนี้ต้องเอา กลมๆมา
มีน้ำด้วย วาวใช่ไหม
เอารถกลมมารถกลมก็ต่อ
เออเนี่ยทำไมมัน เอาเส้นนี้มันเส้นส่งขึ้นไปนี่ ใช่ป่ะ ใช่ดิ
ใช่ครับใช่
เส้นเนี้ยคือเส้นปั๊มน้ำตรงขึ้นไป
ครับ
นี่ ก็ต่อ4หรือ6
หก
หก
ท่อมาด้วย
แล้วเดี๋ยวนี้ส่วนบ้างงานเป็นไง
ตามฟอกหนังไม่มีแล้วครับทุกวันนี้ส่วนมากจะเป็นบ้านครับ
เหรอ บ้านมันจะ กำไรเหมือนโรงงานเหรอวะ
ไม่มีแล้วครับ
ใช่ไหม
ใช่
ดีกว่าไม่มี ทำไปก่อน
โรงฟอกแม่งก็ไม่แย่หมดแล้วนะ เก็บเงินได้ป่ะ
ที่ไหนครับโรงฟอกเลย
เออ
มันไม่มีงานเลยครับ ไม่มีเลย เราเบ็ดไหมในถัง
มัดยาว
สั้นไม่มีเหรอ จะได้ของ
74อืม
ขอลองต่อตรงไปดูกันไปไหน
ลองต่อตรงก่อนถ้ามัน หาที่ไปตรงนี้ให้เจอก่อนเราถึงจะแยกตัดใส่สามทางได้
เทสก่อนเนี่ย
อืม
ถ้าปั๊มหยุดใช่ไหม มันต้องหยุดเดี๋ยวเพราะเขามาชี้ตรงนี้ใช่ปะ
แล้ว ใช่เขาชี้ตรงนี้
ใช่ ถ้าตามหลัก
เพราะว่าที่อื่นเขาดูหมดแล้ว
ครับ เพราะเขาชี้คือมันต้องหยุด
แล้วกินนี้ให้นี่ดูด้านหลังนั้นห้องน้ำที่ทำใหม่นะ
ครับ
เดี๋ยวสักเดี๋ยวก่อนไหม
ครับผม
ให้มันแห้ง ไอ้เหี้ยทำไอ้เหี้ยนี่ก็ต้องใจเย็นชิบหายนะ นี่ต้องถ่ายไปให้พ่อดูด้วยเหรอ
ลงช่อง YouTube ครับ
ฮะ
ลงช่อง YouTube
เหรอ
วิธีซ่อมท่อประปารั่วตามหมู่บ้าน
เขาก็ ทำ YouTube
ทำ YouTube ทำ TikTok ด้วยเด็
ทำด้วยครับ
มันต้องทำ TikTok ทำ IG อ่ะนะ
ครับ ตอนนี้เราก็ต่อตรงแล้วครับเพื่อเราจะเทสน้ำดูนะครับว่ามันจะรั่วไหม นี่ครับเปิดน้ำมาแล้ว
ให้ปั๊มไม่ติดว่ะ
ก็แสดงว่าใช้ได้
ฮะ
ทีนี้เสียต้องไล่หาเปิดน้ำดูตรงไหนไม่ไหลบ้างที่ในบ้านมีก๊อกไหมไหนไม่ไหล ครับผม นี่ครับต่อตรงโดยที่ไม่แยกลงข้างล่าง ตอนนี้ปั๊มไม่ทำงานก็คือว่า ไม่มีที่น้ำรั่ว ปั๊มน้ำปกติ แต่ว่าพอมีตัวนี้ต่อเข้าไป น้ำรั่วก็แสดงว่าเส้นนี้รั่วครับ น้ำ ต่อเข้าไปแล้วปั๊มทำงานไม่หยุด ทีนี้เราก็ต้องหาที่มาไปของเส้นนี้ว่ามันไปทางไหน เป็นการซ่อมท่อน้ำรั่วใต้พื้นปูนนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามาชมแล้วเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดติดตามให้กับทีมงานช่างเล็กด้วยครับจะเป็นพระคุณอย่างสูงเลยครับผม อันนี้น้ำรอบบ้าน ฝังพื้นอย่างเดียวครับ ซ่อมยากหน่อยครับถ้าเป็นฝังพื้นแบบนี้ ไหลป่ะ
นิ่งเลยปั๊มหยุดป่ะ
หยุด ไม่ทำงานเลย
ต้องไปไล่เปิดว่าน้ำไม่ไปตรงไหนใช่ป่ะ
ใช่
นิ่งเลย
หน้าที่ต่อไปคือก็ต้องหาที่ ตามเส้นนี้ไปครับว่ามันจะไปไหนมันรั่วตรงไหน มีอยู่สองทางแล้วก็จะเดินรอยใหม่หรือว่าจะเจาะปูนหาที่รั่วแค่นั้นเองครับ ท่อน้ำดีอยู่ข้างในนี้ครับ
ตกลงเจตนามันวาง มันทำไมมันถึงเอาลงล่างแล้วเอาขึ้นมาข้างบน
เดี๋ยวเราจะต่อจากข้างในออกมาหาท่อน้ำดีข้างนอก
เจตนามันคือ
นี่ครับท่านผู้ชมโผล่ออกมาแล้ว
ปิดแล้วพี่
นี่ครับท่านผู้ชม เราก็ต่อเข้าไปเรียบร้อยแล้ว เข้าไปในรูนี้เลย นี่เลยครับ นี่รูที่เราเจาะเมื่อเช้าแล้วก็ กบเลย ไม่เอาแล้วเราตัดต่อใหม่แล้ว นี่เป็นการ ซ่อมท่อน้ำประปารั่วใต้พื้นปูนนะครับ อาจจะยากและใช้เวลาสักหน่อยนะครับแต่ก็
ก็เสร็จ
ใช้ก็เสร็จจนได้ครับ เสร็จเรียบร้อยโรงเรียนช่างเล็กจนได้ครับท่านผู้ชมขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุก การติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ งานประปารั่วไม่ยากไม่ง่ายแต่ต้องตั้งใจทำนะครับ ไม่งั้นจะหาที่รั่วไม่เจอนะครับ อันนี้ช่างเล็กเจอตรงไหนที่นี่นะครับที่เจาะตรงนี้ใต้พื้นนี่ครับมันรั่ว แล้วก็เลยตัดต่อข้างบนเลยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะพาไปดูข้างนอกนะครับ นี่ครับ ตัวนี้น้ำขึ้นชั้น2นะครับ นี่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขออำลาพาจากพ่อแม่พี่น้อง ท่านผู้ชมที่เคารพ ไปแต่เพียงเท่านี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ